ทัศนาวัดลอยเคราะห์หรือวัดร้อยข้ออายุกว่าห้าร้อยปีนะครับ สวัสดีครับ
D J.
สันต์สนคนชอบเที่ยว ภูมิใจนำเสนอ บันทึกการเดินทาง สนุกสนานไปกับคนชอบเที่ยว
โดยย่อ นะวัดลอยเคราะห์ ก็อยู่ตำบลช้างคานถนนลอยเคราะห์นี่นะครับเชียงใหม่นะเนื้อที่สามไร่เศษสมัยพระเจ้ากือนา นะฮะแห่งราชวงศ์มังราย อายุร่วมๆห้าร้อยกว่าปี แต่เมื่อสมัยราชวงศ์มังรายนั้น พม่าตีล้านนาได้แล้วเข้ามาปกครอง แล้วก็ไม่ได้บูรณะ ปฏิสังขรณ์อีก วัดนี้จึงโทรมไปแล้วก็ปล่อยร้างไป นะนะ นะฮะตั้งแต่สมัย พระเจ้ากรุงธนแล้วก็เลื่อยมา จนถึง สมัยสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระองค์ได้โปรดให้พระยากาวิละ เข้ามาปกครองล้านนา นะฮะภายหลังที่ล้างไปยี่สิบปี พระองค์ท่านก็ทรงบูรณะซ่อมแซมเมืองให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ชื่อ วัดร้อยข้อ นะฮะต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็น วัดลอยเคราะห์ มาจนถึงปัจจุบันวิหารที่ประดิษฐานองค์พระประธานพระพุทธ พระพุทธสุภโชคสลีศรีลอยเคราะห์ณโรงรับปิดทองอายุสองร้อยหกสิบกว่าปี บานหน้าต่างและบานประตูก็เป็นรูปเทพบุตรเทพธิดาลงรักปิดทอง ลายรดน้ำ ซุ้มประตูวิหารก็เป็นลวดลายปูนปั้น อักขระคาถารานาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ผ่านซุ้มประตู หน้าพระวิหารประดับด้วยสิงห์คู่ซึ่งถือว่าเป็นพญาสัตว์ทั้งหลาย นะครับอันนี้ก็โดยคร่าวๆสิงห์คู่ ลวดลายวิหาร ทำไว้สวยงาม ลวดลายสลักไว้สวยงามมาก บริเวณวัดสวยสวยงามมาก นะครับ บริเวณนี้เรียกว่าวัดลอยเคราะห์ ลอยเคราะห์ไปใครมีเคราะห์ก็ลอยเคราะห์ออกไป นะฮะ บรรยากาศดีจังเลยตอนนี้ก็สิบ สิบหกนาฬิกา นะครับ อันนี้สวย คล้ายๆดอกหญ้านะ ไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร แต่สวยมาก นี่ก็สวย วิหารนี้ก็สวย ดูนะครับ สวยมาก วัดที่เชียงใหม่เนี่ย มีหลายวัดสวยๆงามๆ ต้นสาระต้นนี้ ก็ดูโดดเด่น นะ ดูโดดเด่น ดูวิหารปริยธรรม ดูสิลวดลาย นะฮะ ระเบียงเนี่ย ข้างระเบียงเนี่ย สลักลวดลายไว้สวยงามมาก วัดนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมอ่อนท่าแพ นะครับ ตรงนู้นน่าจะเป็นโรงเรียนอ่ะ ตรงนี้เรียกเหรอว่าพระอุโบสถวัดลอยเคราะห์ แต่ไม่เห็นเสมาเนาะ เสมาธรรมจักร น่าจะเป็นวิหารเนาะ แต่เขาเรียกโบสถ์ อุโบสถ นี่สวยมาก นะครับ อันนี้ใหญ่โตมากเลยวัดลอยเคราะห์ เมืองเชียงใหม่ สวยสวยงาม สวยมากเลยนะครับ โบสถ์วัด อุโบสถ วัดลอยเคราะห์ ดูนะฮะ มีองค์พระ เห็นไหมฮะ สวยงาม เป็นพระวิหารวัดลอยเคราะห์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ดูนะฮะ ลวดลายสลักไว้สวยงาม นะฮะ สวย สวยจริงๆ วิหารในองค์นี้ใหญ่ แต่ตรงนู้นเรียกว่าพระอุโบสถนะ องค์เล็กมากเลย นะครับ สวยงาม สวยงามมากครับ
Yeah, now now I'm I'm going to be uh a, a third year because I finished my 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 second year. Yeah, and now yeah, it's my it's my summer because we we don't now we don't study.
ภาพฝาผนัง จิตรกรรมฝาผนังก็สวยงาม นะภาพกิจจิตรกรรมฝาผนัง สวยงามมาก
We I ah uh usually I I use uh I use Cam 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 Cambridge.
Yeah, Cambridge Dictionary. Is a online is a application in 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 like my phone.
สวยนะครับ
Cambridge. Yes.
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกริ๊งกริ๊ง ขอขอบคุณมากครับ และโปรดติดตามตอนต่อไป